วันนี้ผมมาแบ่งปันในหัวข้อที่ชื่อว่าเมื่อมีการเปิดประตูนะครับจะจะมีศัตรูขัดขวางเป็นจำนวนมากนะครับในพระคัมภีร์เนี่ยได้พูดในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบหกข้อที่เก้านะครับบอกว่าเพราะว่าที่นี่มีประตูเปิดให้ข้าพเจ้าอย่างกว้างขวางน่าจะเกิดผล นะครับ และพระคัมภีร์ก็บอกว่าทั้งมีผู้ขัดขวางเป็นอันมากด้วยนะครับนะครับพระคัมภีร์ตรงนี้จะเป็นสิ่งที่เปาโลพูดนะครับในหนึ่งโครินธ์นะครับพูดกับคริสตจักรบอกว่า เปาโลอยู่ที่หนึ่งนะครับแล้วก็ มีประตูเปิดขึ้นนะครับแต่แน่นอนเมื่อมีประตูเปิดขึ้นนะครับก็มีศัตรูขัดขวางด้วยนะครับ มีศิษยาภิบาลท่านหนึ่งนะครับมีโอกาสได้ไปรับใช้พระเจ้าที่ประเทศที่เป็นคอมมิวนิสต์นะครับแล้วก็ วันหนึ่งเนี่ยอยู่ดีนะครับประเทศนี้ก็อนุญาตให้อาจารย์ท่านนี้นะครับทำภารกิจด้านทีวีในสมัยยังไม่มี YouTube นี่นะครับ เเขาไปนั่งอยู่ ใน หน้าโต๊ะ ของผู้นำโทรทัศน์ระดับประเทศนั้นเลยนะครับและสุดท้ายเนี่ยก็มีรายการ christian นะครับทำให้ประเทศคอมมิวนิสต์นั้นเนี่ยนะครับกลายเป็นประเทศที่ เปิดประตูนะครับคุยกับคนที่สำคัญมากๆในพื้นที่ตรงนั้นมีประตูที่พระเจ้าเปิดให้นะครับจำได้ไหมตอนในพระคัมภีร์นะครับในเรือโนอาห์เนี่ยนะครับใครเป็นคนเปิดกับปิดประตูนะครับถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยพระเจ้านะประตูเนี่ยโดยธรรมชาตินะครับประตูของพระเจ้าเนี่ยคนที่จะเปิดได้คนเดียวก็คือพระเจ้านะครับเพราะฉะนั้นในความเป็นจริงเนี่ยการที่เราจะเห็นการเปิดประตูที่มาจากพระเจ้าเนี่ยต้องเป็นพระเจ้าเป็นคนเปิดเองนะครับจำได้ว่าในเรือโนอาห์เนี่ยก็พระเจ้าเป็นคนเปิดและพระเจ้าก็เป็นคนปิดประตูเองด้วยนะครับพระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าเปาโลบอกว่านะครับเอ่อเปาโลเนี่ย ได้ยืนอยู่หน้าประตูบานหนึ่งที่เปิดอยู่นะครับ เอ่อเหมือนกับศิษยาภิบาลท่านนี้เนี่ยที่ยืนอยู่หน้าประตูบานใหญ่เลยนะครับเป็นโอกาสที่พระเจ้ามอบให้ในการที่จะมีโอกาสได้ ทำงานพระเจ้าในการประกาศข่าวประเสริฐในประเทศคอมมิวนิสต์มาก่อนนะครับสถานการณ์ที่เปาโลเขียนตอนนี้เปาโลอยู่ที่ไหนนะครับ ตอนนี้เปาโลเนี่ยอยู่ในเมืองเอเฟซัสเลยนะครับเมืองเอเฟซัสเนี่ยเป็นเมืองนอกรีตสุดโต่งนะครับเป็นเมืองนอกรีตเลยนะครับเป็นไสยศาสตร์มนต์ดำเต็มไปหมดเลยจนขนาดว่านะครับ พระที่เมืองนี้ก็มีหน้าตาไม่เหมือนกับพระชื่อเดียวกันที่อื่นนะครับ ตอนขณะกำลังประกาศ ข่าวประเสริฐที่เมืองเอเฟซัสนี่นะครับ สุดท้ายเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือพระเจ้าเปิดประตูให้กับเปาโลตอนนี้น่าจะเขียนจากเมืองเอเฟซัสนะครับการประกาศในเมืองก็เริ่มเปลี่ยนไปนะครับในเมืองเอเฟซัสข่าวประเสริฐเริ่มไปคนเอาหนังสือเวทมนต์มาเผาทิ้งนะครับการต่อต้านอย่างหนักเนี่ยเกิดขึ้นนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ย ข่าวประเสริฐก็แพร่ไปทั่วเอเฟซัสและแพร่ไปทั่วแคว้นเอเชีย ที่ในสมัยนั้นของโรมันนะครับก็คือตรงแถบตุรกีนั่นเองนะครับในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบหกข้อที่แปดเนี่ยได้บอกนะครับเมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังหนึ่ง สิบหกข้อที่เก้าถูกไหมสิบหกข้อที่แปดเนี่ยบอกว่าเปาโลอยู่ที่ไหนนะครับบอกว่าแต่ข้าพเจ้าอยู่ที่เมืองเอเฟซัสจนถึง เทศกาลเพนเทคสเตย์นะครับ ความสำเร็จที่เปาโลทำในเมืองเอเฟซัสเนี่ยเป็นงานพระเจ้าที่เกิดผลมากๆเลยนะครับยังไม่ต้องสงสัย นะครับ อาจจะไม่ใช่ไม่ใช่งานใหญ่ที่สุดนะครับแต่ในสามปีที่เปาโลทำงานในเอเฟซัสเนี่ยเปาโลได้ก่อตั้งคริสตจักรที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลกนะครับสมัยนั้นนะครับเยอะมากๆเลยนะครับมีการฟื้นฟูนั้นกระจายเป็นเมืองส่งมิชชันนารีออกไปที่ต่างๆเต็มไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ในเอเชียต่างๆนะครับเมืองเปอร์กามัมเมืองต่างๆนะครับที่อยู่ในพระธรรมวิวรณ์ทั้งหมดนะครับสุดท้ายเนี่ยคริสตจักรนี้ที่เกิดการฟื้นฟูที่พระเจ้าเปิดประตูให้เปาโลกลายเป็นคริสตจักรที่มีอิทธิพล มากที่สุดในศตวรรษแรกนะครับแต่เปาโลเนี่ยเข้าใจดีนะว่าถ้าเมื่อมีประตูเปิดขึ้นนะครับ ต้อนรับนะครับเปาโลได้พูดชัดเจนเลยนะครับว่ามันจะมีบางอย่างเกิดขึ้นด้วยนะครับคำว่าเพราะประตูบานใหญ่เกิดผลเปิดแก่ข้าพเจ้าคำว่าแก่ฉันนะครับมาจากคำว่ามอยนะครับแปลว่ามันพิเศษ นะครับมีความหมายสำหรับเปาโลมากๆสำหรับโอกาสที่เปิดอันนี้นะครับเปาโลอยู่ท่ามกลางความฝันของอัครสาวกนะครับเมืองนี้ถูกกลืนด้วยความมืดดำและสุดท้ายพระเจ้าก็ทำให้โอกาสพิเศษที่พิเศษมากสำหรับเปาโลด้วยเปิดขึ้นในที่สุดนะครับพระคัมภีร์ใช้คำว่ากว้างขวางเปิดขึ้นอย่างกว้างขวางในภาษาเดิมใช้คำว่าเมกานะครับที่แปลว่าเหมือนเมกะบางนาทั้งใหญ่ด้วยและมหึมาด้วยนะครับคำว่าประตูใช้คำว่าทูราที่แปลว่า โอกาสพิเศษนะครับเปาโลเนี่ยบอกว่าประตูแห่งโอกาส ขนาดใหญ่โตนี่นะครับเปิดออกคำว่าเปิดเนี่ยมาจากคำว่า anoigo นะครับที่แปลว่าเปิดนะครับแต่ tense ในตอนนี้ที่ใช้เนี่ยไม่ได้อธิบายถึงประตูที่เริ่มเปิดนะแต่หมายความว่าเป็นประตูที่เปิดกว้างอยู่แล้วนี่คือโอกาสที่เปาโลจะมีการได้ทำงานของพระเจ้าให้สำเร็จอย่างแน่นอนนะครับคำคำนี้นะครับไม่ได้เป็นใช้คำว่าเปาโลยังแถมให้ด้วยนอกจากประตูที่ใหญ่เนี่ยยังใช้คำว่าเกิดผล คำว่าผลเนี่ยมาจากคำว่า energize นะครับที่แปลว่าพลังงานนะครับเมื่อใช้เนี่ยใช้อธิบายถึงบางสิ่งที่ทรงพลังมีประสิทธิภาพประตูเปิดขึ้นแล้วก็มีมีอะไรบางอย่างที่มีประสิทธิภาพทรงพลัง ลงมาจากสวรรค์ด้วยนะครับทำให้เกิดการมีพระคัมภีร์ใช้คำว่าการอัศจรรย์อันพิสดารในระดับเลเวลที่ไม่ปกตินะครับ ในช่วงเทศกาลสงครามโลกนะครับครั้งที่สองทหารที่ชื่อว่าเดวิดเว็บสเตอร์นะครับ ได้เขียนถึงแม่ของเขาบอกว่าเลิกกังวลเกี่ยวกับฉันฉันเข้าร่วมกับนักกระโดดร่มชูชีพเพื่อสู้รบฉันตั้งใจที่จะต่อสู้ถ้าจำเป็นฉันจะสู้ตายแล้วก็มีคำที่บอกว่าไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้เพราะว่าไม่มีสงครามใดที่ชนะโดยปราศจากคนหนุ่มที่เสียชีวิต สิ่งมีค่าเหล่านั้นจะได้รับการช่วยเหลือจากการเสียสละเท่านั้นนะครับหมายความว่าในความเป็นจริงเนี่ยผมอยากบอกให้นะครับว่าในภาพฝ่ายวิญญาณนี่นะครับผมอยากบอกว่าอย่าอย่าคิดนะครับว่าเรื่องของการแค่จัดโปรแกรมเรื่องของการที่เรามารวมตัวกันเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดานะครับตอนนี้นะครับเราต้องการให้พระเจ้าเปิดประตูบางอย่างขึ้นให้เกิดขึ้นในในพื้นที่ที่เราอยู่นะครับ อย่าอย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติ เพราะพระคัมภีร์บอกว่านะครับถ้าพระเจ้าเปิดประตูแล้วนะครับสิ่งที่จะตามมาจริงๆที่ผมอยากจะบอกให้ว่าเมื่อเราเริ่มลุกขึ้นเริ่มทำบางอย่างเริ่มวิงวอนเริ่มเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเริ่มทำแฟนเพจเริ่มรับใช้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นพระคัมภีร์ใช้คำว่าจะมีผู้ขัดขวางมากมายผู้ขัดขวางตรงนี้มาจากคำว่า anti เคยไมนะครับเป็นคำผสมระหว่าง anti กับเคยไมคำว่า anti แปลว่าต่อต้านคำว่าเคยไมแปลว่าโกหกนะครับ ผสมกันเป็นแนวคิดถึงกองกำลังบางอย่างที่ถูกตั้งขึ้นเพื่อขัดขวางและต่อต้านใครบางคนนะครับ กองทัพเหล่านี้นะครับจะแฝงตัวอยู่รอบๆนะครับแล้วก็พยายามโจมตีท่านนะครับ ความชั่วเหล่านี้นะครับพยายามจะโจมตีฉกฉวยโอกาสเพื่อขโมยบางอย่างไปโดยการใช้วิธีคำโกหก ที่จะโจมตีเรานะครับพิษของงูและพิษของสิงโตอยู่ที่ปากทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือว่าสิ่งเหล่านี้จะโจมตีท่านนะครับด้วยด้วยคำโกหกต่างๆนะครับ คนที่มีแรงจูงใจไม่บริสุทธิ์ โดยส่วนมากอาจจะเป็น christian ด้วยกันนะครับหรือทีมงานที่เริ่มต้นด้วยกันนะครับหลายคนก็จะ มีแรงจูงใจบางอย่างอาจจะอาจจะไม่บริสุทธิ์นะครับสมมุตินะครับอาจจะมีความอิจฉาริษยาเกิดขึ้นนะครับอาจจะเกิดรู้สึกว่ามันมันแย่งชิงตำแหน่งกันหรือมีอะไรพวกนี้นะครับหรือว่าอะไรบางอย่างที่มันอาจจะเกิดขึ้นในบางพื้นที่นะครับมันจะมีคนที่หลอกลวงและต่อต้านเราพยายามจะขับไล่และขโมยพระพรแล้วก็ไล่เราไปจากพื้นที่แห่งโอกาสอย่างเมืองเอเฟซัสนะครับ โอกาสมากก็มีศัตรูมากนะครับ ผมจำได้นะครับตอนที่เปิดโบสถ์ ไฟนี่นะครับภาพฝ่ายวิญญาณก็คือว่าผมไม่เคยตั้งแต่เป็น christian มาไม่เคยเจอเรื่องอะไรที่โหดร้ายขนาดนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการใส่ร้าย ใส่ร้ายกัน christian นี่นะครับใส่ร้ายกันโจมตีกันว่ากันผมก็นั่งคิดว่ามันมันเป็นไปได้ยังไงตอนที่ผมเป็น christian เอ่ออยู่ที่เดิมนี่นะครับไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้เลยนะครับแต่ว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับบอกว่าไม่มีงานทำ มาทำเพื่อจะหาเงินเกาะคนรวยนะครับสารพัดเลยนะครับเหมือนกับว่าเอ่อ เรานี่ขนาดเรามาเปิดโบสถ์นะเราเราไม่ได้มาเราไม่ได้ไปเปิดอาบอบนวดนะฮะเอ่อยังโดนโจมตีสารพัดเอ่ออย่างอย่างที่ไม่ควรเป็นมาก่อนเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมอยากบอกว่าถ้าพระเจ้าเปิดประตูให้กับที่ซิดนีย์นะครับเริ่มมีการ เกิดผลนะครับเห็นหมายสำคัญอัศจรรย์บางอย่างผมเตือนท่านเลยนะครับ ท่านจะต้องเผชิญกับศัตรูจำนวนมากที่พยายามจะขัดขวางท่านนะครับ เปาโลบอกว่าเมื่อใดก็ตามที่เรายืนอยู่หน้าประตูบานใหญ่นะครับที่มีประสิทธิภาพนะครับ มีหมายสำคัญอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะครับพระวิญญาณของพระเจ้าจะทรงให้เราตระหนักอย่างยิ่งว่าความสำเร็จเหล่านั้นจะมีศัตรูจำนวนมากขัดขวางเราอยู่พยายามจะขโมยความสำเร็จที่มาจากพระเจ้าที่มาถึงชีวิตของเรานี่นะครับ ประสบการณ์นี้นะครับพระเจ้าจะสอนให้เราระวังคนต่างๆเหล่านี้เราจะได้เข้าใจว่าเรามาถูกทางแล้วเพราะประตูมันเปิดแล้วพระเจ้าก็เลยส่งเอ่อพระเจ้าไม่ได้ส่งนะมันก็เลยมีศัตรูมาเพื่อที่จะพยายามที่จะทำร้ายแล้วก็โจมตีเรานะครับเหตุการณ์ต่างๆที่ท่านกำลังจะรับการอวยพรไม่ว่าจะเป็นการเปิดโบสถ์การเปิดกลุ่มใหม่ ท่านกำลังจะมีการเจิมสูงขึ้นเนี่ยนะครับเป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่จะไม่มีศัตรูผมบอกได้เลยนะครับมันเป็นกระบวนการวนลูปอย่างนี้ตลอดเวลา นะครับเพื่อที่จะคั้นเอาน้ำมันแห่งการเจิมมาชีวิตของท่านนะครับ ผมอยากหนุนน้ำใจว่าอย่าอย่าอย่าคิดว่ามันจะไปง่ายๆง่ายๆนะครับเหมือนจะเรียนเหมือนอาจารย์อ้อมนะครับเรียนเนติอย่าคิดนะครับว่าเนติจะง่ายก็อยากแล้วทำไมต้องมาเจอข้อสอบยากๆก็ท่านสมัครมาเรียนเองท่านสมัครมาเรียนเอง แล้วก็ยังบ่น เหมือนผมเรียนวิศวะนะครับทำไมข้อสอบมันยากอย่างนี้วะอะไรเงี้ยนะครับก็ก็เองสมัครมาเรียนเองเองก็ต้องสอบสิอะไรเงี้ยนะครับผมก็เรียนหนุนน้ำใจก็ท่านบอกเองอยากได้การเจิมใช่ไหมอยากจะได้นั่นใช่ไหมมันคงไม่ราบรื่นนะครับเหมือนกับโอ้ทุกคนโปรยด้วยกลีบดอกไม้นะครับไม่มีหรอกครับนะครับมันเป็นพระคัมภีร์บอกไว้และเปาโลก็บอกไว้ด้วยนะครับเช้าร้อนระอุในเดือนสิงหาที่เมืองฮิโรชิมาประเทศญี่ปุ่นนะครับในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ประชาชนเนี่ยก็หวาดกลัวการโจมตีทางอากาศของกองทัพพันธมิตรในสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ หลายคนก็อพยพข้าวของออกจากบ้านและเตรียมพร้อมเพื่อความปลอดภัยนะครับฮิโรชิมาเป็นเมืองใหญ่ที่สุดเมืองหนึ่งในญี่ปุ่นที่ยังไม่โดนโจมตีนะครับแต่ทุกคนก็คาดหวังว่าจะถูกโจมตีในทุกๆวันนะครับผมอยากบอกเลยนะครับว่าท่านก็ควรจะเป็นเหมือนคนฮิโรชิมาเช่นเดียวกันนะครับถ้าวันนี้นะครับเราประกาศกร้าวมากเลยว่าเราจะทำโบสถ์เคลื่อนด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ขับผีรักษาโรคที่ซิดนีย์นี่นะครับหรือเพิร์ธนี่นะครับพี่น้องจำไว้นะครับ ศัตรูมันต้องโจมตีท่านอย่างแน่นอนนะครับ อย่าแปลกใจว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นกับท่านนะครับ มันจะมีมาอย่างแง่ๆนะครับแต่ว่าจำไว้นะครับว่าประตูมันอยู่ข้างหน้าแล้ว ประตูที่จะก้าวข้ามจากห้องหนึ่งที่มีสภาพแวดล้อมแบบหนึ่งก้าวไปสู่อีกห้องหนึ่งที่มันเป็นสภาพแวดล้อมอีกแบบหนึ่งไปสู่พื้นที่ใหม่ไปสู่การเจอใหม่ไปสู่ประสบการณ์ตื่นเต้นใหม่ๆ นะครับ อย่ายอมแพ้ที่ศัตรูอยู่ข้างหน้าจำไว้นะครับมันขวางเราไม่ได้ถ้าเราไปด้วยฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์พี่น้องเอเมนไหมครับโดยคาดหวังว่าเราเราจะเป็นต้องผ่านประตูไปด้วยศรัทธาที่มีในพระเจ้านะครับพี่น้องต้องเอาพระพรลงมาให้ได้ พี่น้องเอเมนไหมครับอย่าตกม้าตายง่ายๆนะครับใครๆก็อยากให้พระเจ้าใช้นะครับแต่มีไม่มากที่พระเจ้าใช้ได้นะครับพระเจ้าต้องผ่านอะไรหลายๆเรื่องจริงๆมัสเสนานะครับนายพลคนหนึ่งของนโปเลียนนะครับจู่ๆเนี่ยก็ปรากฏตัวพร้อมกับทหาร หนึ่งหมื่นแปดพัน นายต่อหน้าเมืองเมืองหนึ่งที่ออสเตรียซึ่งไม่มีวิธีการป้องกันนะครับสภาเมืองเนี่ยเกือบตัดสินใจยอมจำนนนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยคณบดีคนเก่าของโบสถ์นะครับก็เตือนพวกเขาว่าวันนี้เป็นวันอีสเตอร์ขอร้องให้เขาจัดงานตามปกติในในเมืองนั้นนะครับแล้วปล่อยให้ปัญหาอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้า พวกเขาทำสิ่งนี้นะครับแต่พอชาวฝรั่งเศสที่เป็นคนของนโปเลียนเนี่ยได้ยินเสียงระฆังโบสถ์ดังขึ้นนะครับอย่างสนุกสนาน ก็คิดว่ากองทัพออสเตรียเนี่ยได้เข้ามาในพื้นที่นั้นแล้วเพื่อบรรเทาสถานการณ์และสุดท้ายเนี่ยชาวฝรั่งเศสก็หนีหายไปหมดเลยพี่น้องเอเมนไหมครับ ไว้วางใจพระเจ้านะครับแล้วก็ เวลาพี่น้องเห็น พื้นที่ที่อาจจะเกิด เขาเรียกว่าอะไรนะครับเริ่มเริ่มมี เริ่มมีปัญหาอะไรบางอย่างเกิดขึ้นในการรับใช้พระเจ้านะครับหมายว่าประตูแห่งโอกาสกำลังจะเปิดขึ้นนะครับ ผมเห็นที่บางที่นะครับพอเขาไปอยู่ในถูกจุดนี้นะครับพอพระเจ้าทำเลยนะครับพระเจ้าอยู่ดีส่งคนบางคนที่เป็นญาติของอาจารย์หน่อยนี่นะครับ เดินไม่ได้มายี่สิบปีนะครับไปที่นั่นแล้วพระเจ้าก็รักษาเดินได้เดินปลอกลับบ้านไปเลยนะครับจนญาติทั้งหมดเนี่ยงงไปหมดเลยนะครับว่าเพราะเห็นทุกวันอะว่าคนนี้เดินไม่ได้นะครับ และสุดท้ายก็ส่งพระเจ้าพระเจ้าเปิดประตูบางอย่างพี่น้องเมืองน่านก็เปิดใจ กับข่าวประเสริฐของพระเยซู อย่างน่าอัศจรรย์พี่น้องแต่ผมอยากบอกให้นะครับเวลาพระเจ้าจะเปิดประตูให้กับท่านนะครับเหมือนใน พระธรรมวิวรณ์นะข้อหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือว่าถ้าท่านเชื่อฟังตอนที่ท่านมีกำลังน้อยพี่น้องจำไว้นะครับมันเป็นบททดสอบหนึ่งพระคัมภีร์บอกว่าเพราะเจ้ามีกำลังน้อยแต่เจ้าเชื่อฟังเราเราจะเปิดประตูที่ไม่มีใครปิดได้ เราจะปิดถ้าเราปิดจะไม่มีใครเปิดได้นะครับในพระธรรมวิวรณ์พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าเปิดประตูที่ปิดให้อยู่หมายความว่าพี่น้องฟังดีนะครับทุกสถานการณ์ในชีวิตของท่านนี่นะครับตอนที่ยกตัวอย่างนะครับเช่นเรามีเงินอยู่พันหนึ่งนะพระเจ้าบอกว่าเราเจอคนหนึ่งพระเจ้าสั่งเราเลยนะบอกว่าให้คนนี้ห้าร้อยเดือนนี้ต้องจ่ายอีก หนึ่งพัน ก็ไม่รู้จะเอาตังค์จากไหนนะครับ เอ่อมันเป็นการทดสอบทดลองบางครั้งนะครับแล้วถ้าท่านมั่นใจในความสัมพันธ์กับพระวิญญาณบริสุทธิ์มันเป็นการเชื่อฟังตอนมีกำลังน้อยพอท่านเชื่อฟังตอนมีกำลังน้อยไปเรื่อยๆนะครับ มันเป็นตัวพิสูจน์ว่าท่านเชื่อฟังจริงๆเพราะท่านมีกำลังน้อยมันยากนะครับสุดท้ายเนี่ยพระเจ้าจะเปิดประตูแห่งโอกาสบางอย่างที่ท่านกำลังทำอยู่พี่น้องจำไว้นะไม่เราไม่สามารถทำงานของสวรรค์ได้โดยปราศจากฤทธิเดชและการช่วยเหลือของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่เราไม่สามารถสร้างคริสตจักรโดยการพยายามทำกิจกรรมอย่างสม่ำเสมอ เราไม่สามารถสร้างคริสตจักรจากการใช้ความรู้พระคัมภีร์ในหัวมาทำอะไรทั้งสิ้น นะครับพี่น้องมันเป็นเรื่องของฤทธิเดชมันเป็นเรื่องของอาวุธมันเป็นเรื่องของปืนใหญ่นะครับ เป็นเป็นเรื่องของฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าพี่น้อง การเปิดคริสตจักรของเอเฟซัสนะครับเปาโลพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าทำการอัศจรรย์อันพิสดาร มันไม่ได้เกิดจากการที่เปาโลก็จัดกลุ่มแคร์ทุกอาทิตย์เปาโลก็ฟังคำสอนอย่างขมักเขม้นไม่ใช่มันเกิดจากว่าเขาเริ่มทำที่พระเจ้าสั่งแล้วพระเจ้าก็ทรงสนับสนุนคำสอนเขาด้วยหมายสำคัญอัศจรรย์พี่น้อยเห็นไหมครับแต่ถามว่าจะมีหมายสำคัญอัศจรรย์ได้ยังไงเราก็ต้องทำกลุ่มถูกไหมแล้วก็จะมีกลุ่มสม่ำเสมอแล้วเราก็ ทำไปเรื่อยๆนะครับพอไปถึงจุดนึงเนี่ยพระเจ้าก็จะส่งคนมาเพราะเราสัตย์ซื่อในสิ่งเล็กน้อยพี่น้องฟังดีนะพี่น้องที่เริ่มต้นนี่นะครับผมอยากบอกท่านต้องสัตย์ซื่อในสิ่งเล็กน้อยสิ่งเล็กน้อยคือฟังดีสิ่งเล็กน้อยคือใครๆก็ทำได้ไม่ยากเลยนะครับอาทิตย์นึงมาเจอกันครั้งนึงมารวมกลุ่มนะครับทำกลุ่มที่เป็นพื้นที่ด้วยนะครับอาจจะไปเจอกันไปรวมตัวสัตย์ซื่อในสิ่งเล็กน้อยไปเรื่อยๆนะครับพระเจ้าจะเพิ่มตัวพูนให้ใหญ่โตมากขึ้นคริสตจักรบางที่ในเมืองไทยนะครับอันนี้ครบปีแล้วนะครับโอ้โห นะครับจำตอนต้นปีไม่ได้เลยนะครับเกิดผลขึ้นมาหลายที่ที่อยู่บนซูมหรือออนไลน์พี่น้องอาจจะเคยเห็นว่า มันอาจจะมีคนไม่มากนะครับแต่พอสิ้นปีเนี่ยผมเริ่มเห็นเลยว่าพระเจ้าเขาเริ่มสัตย์ซื่อนะครับพระเจ้าเริ่มเปิดประตูให้กับเขา พี่น้องพระเจ้าพระเจ้าตรวจสอบเราอย่างรอบคอบก่อนที่พระเจ้าจะเริ่มเจิมใครบางคน ผมเลยอยากหนุนน้ำใจนะครับสัตย์ซื่อในสิ่งเล็กน้อย นะครับแล้วพระเจ้าจะทรงเปิดเปิดประตูให้กับเราในในสิ่งที่เราคิดไม่ถึงเราคาดไม่ถึงกับชีวิตของเราจริงๆนะครับอย่าท้อใจพระคัมภีร์บอกว่าเมื่อเราหว่านนะครับเราไม่ท้อใจเราจะเก็บเกี่ยวในเวลาที่ที่เหมาะสมแล้วเวลาเก็บเกี่ยวนั้นมันกระตู้ฮู้มากนะครับตอนนี้ก็ผมผมสังเกตได้ว่าตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเราสัตย์ซื่อมาก ผมว่าผมน่าจะบินไปเยอะมากเลยนะครับบินจนมึนไปหมดเลยนะจน ประมาณ สามสิบ สี่สิบไฟล์ได้มั้งฮะที่ที่บินไปต่างจังหวัดนี่นะครับสัตย์ซื่อตั้งแต่ต้นปี เดือนนี้ก็เป็นเดือนที่เริ่มเริ่มต้องไปทำอย่างอื่นแล้วก็หยุดนะครับปรับอะไรหลายอย่างก็รู้สึกเงาๆนิดหน่อยนะครับแต่ว่าพอตั้งแต่ต้นปีเนี่ยผมเห็นเลยว่าสิ่งที่หว่านไปเนี่ยต้นปีเนี่ยมันมันเกิดขึ้นจริงๆฮะมันมันแตกต่างจากต้นปีมากจริงๆมันเริ่มมันเริ่มมีคริสตจักรชัดเจนในพื้นที่ต่างๆนะครับแล้วก็เริ่มหลายที่ก็เริ่มเกิดผลเริ่มเริ่มปรับอะไรบางอย่างเกิดขึ้นมานะครับผมผมเห็นว่าเขาพอเขาสัตย์ซื่อไปเรื่อยๆนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าพระเจ้าเริ่มเปิดประตูแห่งโอกาสให้แต่จำไว้นะครับมันจะมีปากทั้งหลายนะครับปากสารพัดปากวิพากษ์วิจารณ์เลยนะครับมาวิจารณ์ท่านกันในสิ่งที่ท่านทำอยู่อย่าไปคิดเลยมากเลยฮะมันเอ่อมันก็เป็นแค่ เสียงนะครับเป็นคำโกหกที่พยายามจะมา ขัดขวางเราจริงๆนะครับพระคัมภีร์บอกว่าเพราะที่นี่มีประตูเปิดให้ข้าพเจ้าอย่างกว้างขวางน่าจะเกิดผล ทั้งผู้ขัดขวางก็มีเป็นอันมากด้วยนะครับก็เลย คิดว่าเราจะสอนอีกอันนึงแต่คิดว่าพี่น้องน่าจะเหมาะกับอันนี้มากกว่านะครับก็ หรือว่าพี่น้องที่อยู่เมืองไทยนะครับท่านสามารถมีส่วนได้ในการ ชวนเพื่อนท่านนะครับไปรวมในกลุ่มที่ตอนนี้เรามีกลุ่มที่ซิดนีย์เนาะนะครับหรือว่าน้องน้องมิ้งจะทำกลุ่มที่เพิร์ธด้วยก็ได้นะไม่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 มีใครห้ามนะครับ มารวมกันมานั่งนมัสการพระเจ้าไหมประกาศได้เราทำตามที่พระวิญญาณนำเราเนาะนะครับคุณแม่ไปก็เป็นกำลังสำคัญคุณตาลสิรินะครับพี่เคสนะครับ แล้วก็คนคุณแม่นะครับตอนนี้เป็นกำลังสำคัญสี่คนแล้วก็ผมก็เริ่มเห็นผมผมเชื่อเชื่อมั่นนะครับว่าพระเจ้าจะทรงโปรดกระทำการจริงๆสำคัญคือเราสัตย์ซื่อแล้วก็เข้าใจนะครับว่าพระเจ้าจะทำอัศจรรย์อยู่ดีมาวันหนึ่งนะครับมีใครสักคนมา เอ่อมาในกลุ่มแคร์แล้วผีออกนะครับกลับไปเปลี่ยนไปหมดเลยนะครับสุดท้ายก็พากันมาทั้งตระกูลเลยอย่างนี้นะครับ โอ้อัศจรรย์เลยนะครับมันจะเป็นหมายสำคัญอัศจรรย์ที่มาจากพระเจ้าพระเจ้าสนับสนุนเราแต่เราสัตย์ซื่อไปเรื่อยๆนะอธิษฐานตอนเช้าทำกลุ่มแคร์อะไรอย่างนี้นะครับไม่ต้องกังวลไม่ใช่มันไม่ใช่งานเรา คนที่อยากให้เกิดผลที่สุดคือพระเจ้าแต่พระเจ้าก็คือแบบอยากจะแก้ไขชีวิตเราจนเราพระเจ้ามั่นใจว่าว่าเรารองรับอะไรอย่างได้นะครับฝากไว้อย่างนี้นะครับพี่น้องก็อธิษฐานเผื่ออาจจะเป็นวันวันเริ่มต้นเล็กน้อยนะ อย่าอย่าไปแต่แต่วันปลายๆจะใหญ่โตมากนะครับก็อยากให้พี่น้องสัตย์ซื่อพระเจ้าให้ผมเห็นวิธีการปลูกเมล็ดมาหลายที่แล้วนะครับแล้วผมก็เห็นตั้งแต่ศูนย์เลยนะครับ ผมก็โอ้มันเป็นไปได้นะการทำโบสถ์ด้วยด้วยฤทธิ์เดชพระวิญญาณบริสุทธิ์ คนมาก็อยู่ดีๆก็หายโรคมาปุ๊บก็ผีออกกลับบ้านไปก็ชวนมานะครับไปมาคนก็มาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับหลายที่เลยทั่วประเทศไทยนะครับที่อุบลก็เกิดผลหลายที่ เยอะไปหมดเลยนะครับที่ที่เกิดผลที่ตอนนี้ที่อเมริกาก็เริ่มทำรอบนะครับพี่น้องไปเยี่ยมชมได้รอบ Overflow กับที่ Fire of Love ครับเริ่มถ่ายทอดสดเริ่มอะไรอย่างนี้นะครับสามีก็ต้องมาช่วยนะครับเริ่มเริ่มทำอะไรอย่างเริ่มมีคนใหม่ๆเข้ามานะครับนี่ก็เริ่มเห็นบางอย่างที่มันเริ่มเคลื่อนออกไปนะครับอาจจะดูตอนแรกๆมันก็เล็กๆนะฮะต่อไปก็นับกิ่งไม่ไหวมันมีกี่กิ่งแล้วอย่างนี้นะครับก็ปีหน้าก็มีเรื่องน่าตื่นเต้นหลายอย่างนะครับก็ขอบคุณพระเจ้านะครับ